ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มีนิมิตหมายที่ดีนะครับเอาบุญมาฝากครับผมพิธีหล่อพระ วัด ทะเลสาบนะครับผมวันนี้นิมิตหมายที่ดีทำบุญร่วมกันนะครับสาธุสาธุไทยได้เดินทางมาถึงที่ลานบุญเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ กำลังเช้าอยู่นะครับแต่ว่า ได้ทำพิธีการ เบิกฤกษ์หรือว่าบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ชมไปด้วยกันนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆชมไปด้วยกันครับสาธุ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  ครับพี่ๆเพื่อนๆครับช็อตเด็ดนี้อยู่ท้ายๆคลิปนะครับผมชมไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ ตอนนี้ก็กำลังเช้าอยู่นะครับยังไม่สายเท่าไหร่ เวลาก็ยังมาไม่ถึงครับ ส่วนภายในด้านนี้ก็เป็นด้านเตาหลอมเตาหล่อช่างก็ยังไม่ได้โหมไฟขึ้นนะครับพี่ๆเพื่อนๆทองที่เตรียมมาที่จะหล่อเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองนี่ประมาณนี้นะครับทองเหลือง ที่เตรียมมาไว้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านเตาหลอมนะครับส่วนด้านนู้นก็เป็นด้านแม่พิมพ์ขององค์พระนะครับ ด้านนู้นเป็นด้านแม่พิมพ์ขององค์พระ ครับตอนนี้ช่างก็กำลังจะเตรียมการ วางระเบียบต่างๆเพื่อ ทำการ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาเริ่มงานก็จะได้ไม่ตะกุกตะกักครับ ประมาณนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นด้าน ทางด้านศาลานะครับศาลาหรือว่า สถานที่จัดไว้เพื่อเป็น ฝ่าย ฆราวาสหรือฝ่ายประธานแต่ละฝ่ายครับโต๊ะประธานโต๊ะที่รับรองของประธานแต่ละโต๊ะนะครับ ส่วนด้านใดนู้นก็เป็นด้าน ศาลา ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยด้วยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ ตอนนี้กำลังเช้าอยู่ครับไม่มีอะไรที่จะ เป็นความ คนหลาย <laughs> คนเดินสวนสีเฮฮากันเพราะว่าช่วงนี้เช้าอยู่ครับ ก็เตรียมการ เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เตรียมการรับรองหรือว่าต้อนรับแขกไปไทยมาอยู่นะครับผม ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโต๊ะ รู้สึกว่าจะเป็นประธานนะครับประธานฝ่ายสงฆ์หรือฝ่ายฆราวาสประมาณนั้นนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะครับ ครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามา สาธุสาธุครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านที่อาสนะ ของพระนุเถรานุเถระเพื่อจะได้นั่งมุทิตาจิตนะครับแต่ก็ยังมาไม่ถึงนะครับเวลานั้นก็ยังมาไม่ถึงทีเดียว เวลานั้นก็เหลืออีก ยาวไกลอยู่นะครับบ่าย15 นาฬิกาครับส่วนทางด้านนี้ก็เป็นด้านอาสนะของสงฆ์หรือว่า เจ้าภาพนะครับ เป็นเจ้าภาพครับ เป็นเจ้าภาพที่นั่งรับรองของเจ้าภาพนะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์หรือว่าประธานฝ่าย หล่อพระนะครับ ร่วมลงหล่อนะครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็น ด้านอาสนะของสงฆ์นะครับ อาสนะของสงฆ์
ทานข้าวนะทานข้าวนะวันนี้โฆษกไปทานข้าวมาเลยเนี่ยอิ่มแล้ว เรื่องกินไม่ได้เรื่องใหญ่
ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านที่รับรองอาสนะของสงฆ์นะครับจัดไว้ลงตัวทีเดียวสวยงามเลยทีเดียวครับ
บรรดา ศรัทธาสาธุชนพี่น้องที่มาร่วมในพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถของวัด ทะเลสาบเป็น
ได้เวลาเราก็จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
พร้อมด้วยพระโมคคัลลาพระสารีบุตร
ครับพี่ๆเพื่อนๆสถานการณ์นั้นเวลานั้นเข้ามาถึงแล้วครับได้เวลาที่จะต้องเททองหล่อพระกันแล้วครับชมไปด้วยกันอนุโมทนาสาธุสาธุไปร่วมกันนะครับผม ครับประธานพิธีหรือเจ้าภาพต่างๆก็ได้นั่งตามที่รับรองไว้แล้วนะครับผม ร่วมชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุวัดทะเลสาบครับพิธีการเททองวันนี้ครับ ทำบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับสาธุสาธุ
ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ ขออนุญาตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ท่าม่วงหลวงพ่อพระครูไตรรัตน์วิชาคม และพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับก่อนที่จะทำการเททองหล่อพระ วันนี้หลวงพ่อ วัดทะเลสาบไม่ได้บิณฑบาตมา40 ปี จะบิณฑบาตขออนุญาตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับสถานการณ์ทุกอย่างพร้อม รอแต่เวลา หมายเลิกกำหนด ได้เวลาจะได้เททองลงแม่พิมพ์เท่านั้นนะครับชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับพี่ๆเพื่อนๆครับสถานการณ์ทุกอย่างพร้อม
ท่าม่วงหลวงพ่อพระครูไตรรัตน์วิชาคม วันพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับก่อนที่จะทำการเททองหล่อพระ วันนี้หลวงพ่อ วัดทะเลสาบไม่ได้บิณฑบาตมา40 ปี จะบิณฑบาต
รอแต่เวลา หมายเลิกกำหนด ได้เวลาจะได้เททองลงแม่พิมพ์เท่านั้นนะครับชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ
สุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินัง กายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทาทินาปะทาทินานิกตวานะ ทันตเต ปะทาทิเนชยันโต วิกาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุขยมังคะเลอปราหิตปังสังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตัง ทิตังสุขโนสุโหโต จะสุยิตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกรรมัง ทิเตป ทักขิณาปทักขิณานิกัตวานรพันตันเตปทักขิเนจยันโตโหติยา
พี่หลบหน่อย
สักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโย สุขยมังคะเลอปราชิตปันลังเกเสเสปตวิโปคะเล
ครับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพี่เพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ